เพิ่งเรียกว่าผู้จัดการนั่งเต็ง ไก่ตัวหลับนั่งเต็งตัวมันเต็มผมเป็น นี่ครับ ได้กี่ไส้เดียวเดือนหนึ่งเดือนเดียว ไม่ไก่ตัวเลย นี่หันได้กี่คืนนะเดือนกี่คืนนะ มันนับยากกว่าเดือนกี่คืนคือมัน3 เดือน 2 คืน
เขาบอกว่าเดือนนู้นไม่ได้
กัน ถึงไหนผมเล่นนะ ตอนนี้ผู้จัดการนะครับว่าเราจะคืนนะ นี่คืนนี้ติดมั้งหรือไม่ได้คืนกับเดือนนี้ เล่นเท่าไรไม่ไปเล่นเรื่องเขาคืนนะ อ๋อได้เดียวคืนเดียวครับ กันในปีแล้วนั่งวันเราจะคืนนะครับผมเพื่อความมั่นใจผมมันจำตื่นไว้ก่อนสักพันหนึ่งนะ ว่ามันจำอะไรเด้อ
นายนั่งได้ไปมัดจำเจ้างาน
อ๋อแล้วเราไม่ดังก็ไม่รับหรอกนะ มันก็ไม่รับตึงคุยมันจำมาก่อนเลยตึงเวลากูไปดูตึงพอกูไม่ไป
อ๋อเดี๋ยวเราแบบนั้น
การตุนหลายเป็นนั่น อย่ารอมโปร นั่งเตะอยู่อย่างไรตัวนั่งตัดไม่ได้ ไปไต คือ กาว่ายังต้องใจรู้ลูกขาดักลูกคืนเท่าไรอ่ะคืนเบิ้ลช่องบึ้งซองนะ ยังว่าต้องให้ลูกอีกบึ้งฟังนะเพราะลูกมักจำมาแล้วพันหนึ่ง
เดี๋ยวมันขาดทุนจริงหัวเลย
ทำให้เปลี่ยนนั่นแหละรุ่นโย ถึงขาดักนี่คือลาเบิ้ลช่องแต่ว่าเลือกบึ้งพันนะครับ เราในรักพันเหมือนในเลือกเบิ้ลพ่อ
เร็วจอย
ใจกูเล่นเองนี่กู เบิ้ลหนึ่งโอเคได้ดีนั่งไม่เลยมาไม่ของก็พูดแล้วนะอย่าไปว่าเขาเบิ้ลหนึ่งนะครับตึงข้าวนี่ลูกหุ้งกินเองมากินมาจากบ้าน ว่าข้าวนี่ลูกหุ้งกินเองมากินมาจากบ้าน ไอ้จริง ข้าวเราหุ้งกินเองมาเรากินมาจากบ้าน
ถูกต้องเราพี่
ไม่ร้อยเราไงแล้ว ทั้งนี้ลูกหุ้งมาเองมากินจากบ้านนะ ไม่จ่ายว่าข้าวจะเลี้ยงนะอ๋อไม่ได้เลี้ยงข้าวไรอ่ะ เรานั่งเลี้ยงข้าวมั่งนะ ว่าเรามาเลี้ยงนั่งมันจะเรามาได้ข้าว แต่ผมอยู่มองมาปลื้อหรอกก็ได้ถ้าลืมไม่อุ้งข้าวมันจะบังกินข้าวว่าก็ได้แต่ว่าคิดขาข้าว2,000
เลือกเป็นเหรอ
เอาไม่เอาอะไร
โอ้เปิดไว้ตั้ง
ไม่ก็ได้เลย ตกลงไหมกับตกลงกับเลือกเป็นพันโอเคนะ ทีนี้ตึง ยกนี้ลูกมันจะบังอีกไหม
กว่าลบว่าหนึ่งเลย
เดี๋ยวนี้ ได้กันก่อน ยวกกับเจ้าป่าตะได้กันเลยว่าคิดตละพันนะ เท่ากับว่า2,000ยวกเอ็ดไม่ได้กับแป้ง
ว่าต้นรุ่มพ่อเหรอ
นะ ยกตรงละพันเท่ากับส่งตอน2,000เหลือ6,000นะ ถึงควายนี่หรือใจควายวัวใจควายเรือ เฮีย ตามเกียรติพงษ์
อ้าว เล่นปลือ
ใจควายลือหรือพามาเองถ้าใจควายวัว2,000เหลา
เดือน4,000เดือน
เดี๋ยวไม่เอา
เอาไหมอ๋อ
เอาไหวเดินก็เอา4,000เนาะแม่มาแต่กูเดี๋ยวกูป้าลูกกูนี่4,000แรก ตึงที่ดินตั้งลงนี่ลงมาเองไหมโอ้กูจะตายโอ้มั้งนะกัน น่าเหลือดอกปีตายโอ้ รับไม่รับรับพวกบายโยนี่อยากโคลนหน้าเห็นไหมนะ ว่ารับแน่นอนรับไปรับ